สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นมายากลไพ่กันนะครับผมจะใช้ไพ่สี่ตัวในการหาเลขคนดูนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนี่นะเดี๋ยวให้ดูก่อน โอเคประมาณนี้นะครับวางไว้นี่ก่อนทีนี้นะครับผม เอ่อสับไพ่ก่อนทีหนึ่ง ให้ดูก่อนนะครับว่าไพ่เนี่ยไม่ได้ถูกเซตหรือจัดเรียงไว้นะครับตอนนี้นะครับเลือกไพ่มาหนึ่งใบเซให้กล้องดูด้วยครับเป็นเลขอะไรฮะ จำได้แล้วนะฮะโอเคทำไว้แบบนี้ทีนี้ผมจะตัดไพ่แบบนี้นะครับโอเค ตัวเลขเนี่ยไพ่สี่ตัวเนี่ยผมเอามาไว้เพื่อหาไพ่คนดูโดยเฉพาะผมจะวางไว้นี่ก่อนมันจะมีเลขเลขหนึ่งครับ เลขสอง เลขสาม และเลขสี่ทั้งหมดมีอยู่สี่ใบนะครับผมโอเคผมจะถามอย่างนี้ เลขหนึ่งถึงเลขสี่เนี่ยชอบเลขอะไรฮะ
สาม
ชอบเลขสามใช่ไหมเอาเลขหนึ่ง สลับกับเลขสอง ดีดนิ้วทีนึง เลขหนึ่งขึ้นมา เอาเลขสอง สลับกับเลขสาม ดีดนิ้วทีนึง เลขสองก็จะขึ้นมาเลขสามคือเลขที่คุณเลือกงั้นวางไว้นี่ เลขสี่สลับกับเลขอะไรสักอย่างนึง ดีดนิ้วทีนึง เลขสี่ก็จะขึ้นมา ทีนี้เนี่ย ไพ่สามใบเนี่ยคุณไม่ได้เลือก ไม่เป็นไรครับผมจะวางไว้อย่างนี้ <coughs> คว่ำมันไว้จากนั้นก็ ตัดไว้แบบนี้เลยครับกองเนี้ยผมจะยังไม่ใช้นะ ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณเลือกเลขอะไรนะเลขสามเนาะ
อืม
โอเค ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมให้เลือกไพ่มาใบหนึ่งเป็นไพ่ใบที่คุณเลือกคุณจำเลขนั้นได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ฮะ
โอเคผมจะทำการ สลับไพ่นะครับตัวนี้เป็นเลขสามใช่ไหม ไพ่มันถูกเปลี่ยนแล้ว เชื่อไหมฮะ
ไม่เชื่อฮะ
เลขสามที่คุณเลือกอ่ะจริงๆแล้วมันอยู่กลางกองไพ่ นี่ครับ มันอยู่นี่ แล้วใบ ที่คุณเลือกเมื่อกี้ เป็นเลขอะไรฮะ
สี่ดอกจิก
สี่ดอก
เฮ้ย ไม่ได้นะ <laughs>